สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ไปไหน วันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับทุกคน เอาคันไหน คันนี้บ่ คือบ่เอาคันนี้ไป
ไว้ก่อน
ฮะ คือว่าคันน้อยใช้ดี คือเอาคันใหญ่
คันน้อยเนี่ยคือใกล้ ใกล้
เกตใกล้ กินใกล้เนาะ โอ้
ใกล้
ไปวะ
เนาะ กุญแจอยู่
กุญแจหยัง เอากุญแจไปใส่
หมุนรถเองว่า
โอ้
หายเบิดละ
หมู่นี่บ่ผ่านเลยวะ อัดจาระบีแล้วเรียบร้อย พร้อมออกเดินทาง
หน่อยดีเว้ย มันมีสายมาอัดเนาะ
อัดทางนอกสองอันเนี่ย โอ้ นั่นมันของแท้กันนั่น นี่มันของปลอม บ่ผ่าน
เดี๋ยวจะไปขายเด้อ เอาไว้เกตงานสามงานก่อน
โอ้ เกตงานก่อนสามงานเนาะ จังขาย
สามงาน
โอ้ เอา
เอฟซีอยากได้อดใจรอ
อดใจรอครับ ผู้ใดอยากได้ก็อดใจรอก่อน พ่อใหญ่เราว่า
เกตครับ สามงานก่อน
สามงานก่อนครับ ไปหน้าตลาดนัด เลี้ยวเข้าหม่องพี้เลยเด้อ มันตั้งเครื่องสูบน้ำไหม เข้าหม่องเฮาเฮ็ดเลย ไปได้อยู่ ข้อยก็ไปนี่แหละ
ดูดแม่มันดูดตัวเนาะ
ขึ้นนี่เคียงนะ สักหน่อยหม่องทางขึ้นมัน คือตรงมันสิตกคอเขาเลย คันไปเข้าทางรถไถเจ้าเกตมันยกบ่ได้ มันแข็ง เออ มันหนักไหม มันจ่อเสาโพด ไปได้อยู่
มันอยู่เนาะ บ่ได้ไปเรียนนะ
เออ
เนี่ย
เออ
แหน่ ก็มึงหมุนว่าเนี่ย ไปหามา เร็วๆ มันเป็นแนวหมุนนี่
หนักหนาเลยลูกน้องเจ้า โอ้ เอาคันใหญ่ไปเลยมามื้อนี้
เออ ติดตามว่าหมุนหยังวะ ติดตามว่าหมุนหยัง เร็วๆ มันสวย ได้ ครับ ติดตามว่าเอาหมุนหยังวะ วัน หมุนเบรก
เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมทำงานเลยคันนี้นะครับ
นี่
ป๋าได้งานลูกรังอีกหนึ่งเส้นนะครับ
บอกมึงมา
ให้หมู่อีก เอากุญแจเสี่ยงเอง ให้หมู่อีกครับพี่น้อง โอ้ เกินไปวะนะ
เฮ็ดหยังมันบ่เบิ่งเลย
เออ ช็อตได้นั่น ช็อตได้นั่น นั่น นั่น <laughs> ช็อตได้นั่น บอกว่าท่านขาดความอยู่
มัดจำนี่ที่ละใจกุญแจนั่น
โอ้
เออ
แบบนี้ก็บ่ไหวเด้เนาะ
ยอมจะให้ลูกน้องอย่างเดียว
เออ
นี่ นี่เด้อ ผมขอมันนี่ นี่เฮ็ดให้แล้วนี่ จำ จำ เออ
ปานนั้นละว่าคันน้อยใช้ดีแล้วว่าเอาคันใหญ่ไปเกตวะนี่แหม โอ้ แบบใดวะ
ก็ให้แกพักผ่อนก่อนจักหน่อย
มันบ่ใช่เด้นี่
เดี๋ยวแกจะได้มืองานหนักแล้ว
ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วประมาณ เรียบร้อยเลย เอาน้ำมันเครื่องถังใหญ่เหรอ ไป ติดบ่ล่ะ ฮะ
อันนั้นแหละ ไอ้ ไอ้โลเข้าไหมเข้าเนี่ย
เอ้ย ติดครับพี่น้องติดครับ
ใช้พวงเข้าไปเหรอ
ใส่พวงเอาไปน้ำมันมีอันนึงอยู่หน้ารถอยู่แต่ว่าอันกลมๆไหมเอาไปน้ำเนี่ย ไอ้ห่อถุงเอาไปใส่ในไอ้กระลังดำน่ะ เออพ่อใหญ่เราเบรกอยู่บ่ล่ะ ปั๊มลมเด้อที่ฟรีเด้อ โอ้ คันใหญ่นี่เสียงมันน่ากลัวจริงๆครับ แต่เวลาออกตัวน่ารักนะครับผมเอ้ย ว่าแต่ละหาว่า คันใหญ่ขับยากคันน้อยขับง่ายแต่ว่าไปเฮ็ดงานเอาคันใหญ่ เอ้ยพ่อใหญ่เราเอ้ยต้มเขา มึงไปเอาไม้ลงมาเลยนะไม้น่ะ มันจะเหยียบกระลังแน่นั่น
เอาลงบ่
เออเอาลงมาทางล่างห้องล่าง ขับเองนะปลาเราวันนี้คนขับก็ วันนี้ไม่ได้เรียกมาครับเพราะว่ามันเป็นงานไอ้ แบบว่า ย้ายรถไปก็ไปเคลียร์ริ่งก่อนนะครับก็เลยยังไม่ได้ให้คนขับมานะครับกลัวเสียเวลาเขา นะครับ มาแล้วครับเนี่ย ขับโดย ป๋าคำเหลา เบิ่งท่าบิดมอไซค์เราครับเบิ่งเบิ่งมือเราดิมาทานเดียว เงี้ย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  โอ้ เอา ป๋าซองเองครับ ขึ้นยากหน่อยครับคันใหญ่เพราะว่ามันกว้างครับ ไม่เหมือนคันเล็ก คันเล็กขึ้นง่ายครับ แคบ เวลาโบกอย่าให้มันเหยียบกระลังดำเนอะ ช่วงขึ้นสุดนะตรงมึงอย่าให้มันเหยียบกระลังสีดำนะมันเหยียบกระลังดำพอดี ป๋าบอกทางก็ระยะ2 กิโลเหมือนเดิมนะครับ แต่ป๋าบอกทำไม่นานครับเส้นนี้ เออ เอ้ย บ่แม่น บ่แม่น ตกแล้วนั่น ขึ้นล้อ ขึ้นล้อ อ้าว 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 ป๋ายังไงนี่ ป๋าเอายังไงนี่ เอายังไง เอายังไง เบา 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 อีก อีก เบา เบา คลัตช์เจ้าก็แตะตึงๆ ไว้ติ เจ้าไปเหยียบสุดยามนั้นเจ้าก็ปล่อยบ่ถืกเนาะ ปล่อยคลัตช์ตึงๆ ไว้แหม เออ แตะเบรกไว้ อีก พอ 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 โอ้ย เหยียบขึ้นยามใดหมุนยามนั้นเลยกำลังกูนี่ โอ้ เบิ่งว่ะ เอาไม้ไปฮองล้อ ไม้ไปฮองล้อ เอ้ย บ่ผ่าน บ่ผ่าน เอา ต้องถืกฮ้ายครับ พ่อใหญ่เหลาต้องถืกฮ้ายครับ คันสมองลาวบ่ค่อยแล่นครับ มื้อเช้าก็เอากุญแจไปห้อยไว้ แล้วก็ถามหานำลูกน้องว่าผู้ใดเอากุญแจไปไสว่าซั่น ให้ลูกน้องย่างหาอยู่อ้อมอู่ บ่ได้แท้เจ้าของห้อยไว้แหม โอ้ บ่ผ่านเลย กดลงอีก กดลงอีก กดผ่านลงอีก พอ อิหยังกัน พากันเฮ็ดหยังกัน มึงเฮ็ดหยังกัน ฮะ
เอา รอดยาก เดี๋ยวหาได้ไหม
ฮัดใส่ อ๋อ มันมีตัวดึงอยู่บ่ โอ้ มันมีตัวขัดอยู่นั่น
เออ มันบ้าจะโดนแล้วมึงดูบ่มีตาเบิ่ง เออ
ฮะ
ว่าไปหลังอยู่เลยบ่
ของล็อกโซ่ใหม่ครับพี่น้อง
เอาไก่มันเจอซะละ บ่ถึง ที่ว่าก่อน เออ เอาขนมไปเลย เดี๋ยวกินก่อนต่อ
เอา ป๋าขับเองครับวันนี้ พุ้นละ ไปทางหม่องเก่าพุ้นละครับ โนนดินแดงครับ พุ้นละ บีบแตรเสย ปลายทางปอยแปด เออ โอ้ แน่นดีอยู่ครับ ไปแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ